สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาน้องๆมาดูครับรีวิวรถบังคับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ขับเคลื่อน6ล้อนะครับผมว้าวปกติน้องๆจะเห็นแค่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แต่รุ่นนี้จะขับเคลื่อน6ล้อเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง ตัวนี้จะแถม ถ่านชาร์จนะครับผมพร้อมสายชาร์จให้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ 7.4 โวลต์นะครับ นะรีวิวของเล่นให้ลอง จะแกะให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เคย ถ่ายรีวิวไปนะใช่ไหม ลงขายไป แกะออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ครับผมทั้งหมด6ล้อนะครับผมตัวนี้จะขับเคลื่อน6ล้อนะครับ เดี๋ยวจะ ลองเชื่อมต่อกับรีโมทให้น้องๆดูนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ตัวรีโมทจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังครับผม แต่รุ่นนี้รีโมทรุ่นนี้พิเศษอยู่หนึ่งอย่างนะครับผมตัวนี้จะเร่งความเร็วได้2ระดับนะครับขับเคลื่อน6ล้อแล้วบวกกับเร่งความเร็วได้2ระดับนะครับผม นี่มันแน่ใจ แต่ตัวนี้แหงครับ อันนี้นี่ขับเคลื่อน6ล้อแล้วโคตรแหง
แบบเดียว
<laughs> เล่นๆเหงาๆ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นโดรนกันแล้วกัน ตัวรีโมทจะใช้ถ่าน 2A นะครับ 2 ก้อน ธรรมดาธรรมดา นี้จะเปิดที่ตัวรถก่อนนะครับผมเปิดที่ตัวรถแล้วก็ เราจะเปิดที่ตัวรีโมทครับ ไฟจะกระพริบนะครับ นี่ครับผมตัวนี้ ขับเคลื่อน6ล้อครับผมเดินหน้าถอยหลังปกติครับ ส่วนปุ่มตัวนี้เป็นปุ่มเร่งระดับความเร็วนะครับผมสามารถเร่งระดับได้2ระดับนะครับรถรุ่นนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นครับผม ส่วนเลี้ยวก็ปกติ เลี้ยวปกติครับผม สำหรับ EP นี้ขอจบ การรีวิวรถบังคับรุ่นนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่รีวิวรถบังคับรุ่นไหนก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้นะครับผม EP ต่อไปจะ มารีวิวให้ดูนะครับผม